รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับคุณบินครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับอีกเคสหนึ่งซึ่ง ทางรายการได้รับจดหมายจากคนบุคคลอื่นนะไม่ใช่จากญาติของเคสนี้นะเป็นแค่คนที่เขาไปเห็นครอบครัวนี้แล้วเกิดความสงสารแล้วก็เขียนจดหมายมาบอกให้เราสองคนเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือครอบครัวนี้กันหน่อยสงสารมากๆเลยนี่คนอย่างนี้ยังมีอีกนะ
โอ้ นี่ถือว่าเป็นอะไรที่สังคมต้องการมากๆสำหรับคนที่เป็นแบบนี้นะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยเป็นครอบครัวที่ลำบากมากกลางวันเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องปิดไฟปิดพัดลมกันทีเดียวไม่มีเงินจ่ายแม้แต่ทั้งค่าไฟ
ต้องประหยัด
แล้วเขาพยายามติดต่อหาทางรายการนี้เขาติดต่ออะไรไม่ได้
ครับ
ถ้าไม่ใช่บุคคลนี้ที่ไปแจ้งให้กับเราทราบ
ครับผมวันนี้เราจะเดินทางมาที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการเพื่อให้ความช่วยเหลือกับครอบครัวนี้กันครับ
เพราะว่ากำลังใจครับเป็นสิ่งที่สำคัญในการดำเนินชีวิตคุณผู้ชมสามารถให้กำลังใจของครอบครัวนี้ได้นะครับไปพร้อมกับเราไปเลยครับ
ครับผมไป
ไปไหนแล้ว
เอาไม่ลงเรือเหรอ
นู่นออกทางนู่น
อ๋อโทษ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 
ในห้องเช่าเล็กๆ เป็นที่อยู่อาศัยของคุณตาท่านหนึ่ง ซึ่งอายุมากแล้ว พิการทางสายตาหนึ่งข้าง ดูแลลูกชายที่พิการท่อนล่างไปไหนมาไหนไม่ได้ ไร้งานทำทั้งคู่ บ่อยครั้งต้องอาศัยข้าวจากวัดประทังชีวิต ซึ่งเรื่องราวของครอบครัวนี้ถูกส่งมาทางรายการจากเพื่อนบ้านท่านหนึ่งที่อดสงสารในความลำบากของทั้งคู่ไม่ได้
พี่ได้ยินเรื่องคุณตาจากคนในหมู่บ้าน แล้วทีนี้พี่ก็เลยเข้ามาดูแกว่าความเป็นอยู่แกเป็นยังไง พอมามันแกปิดไฟมืดหมดเลย เพราะแกประหยัดไฟ แกกลัวไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ คุณตาแกเป็นคนอัธยาศัยดี เมื่อก่อนแกเคยทำงานรปภ. แล้วทีนี้ว่า แกปลดเกษียณมา แล้วลูกแกก็มาป่วยติดเตียงอีก โดนทำร้ายมา แล้วทีนี้สภาพบ้านแกคือผุพังมาก แล้วมันก็ข้างในคือมันก็ไม่มี อะไรเลยที่จะทำให้แกชีวิตแกดีขึ้นมาได้ เราก็เลยคิดว่าเราต้องหาอะไรที่มาช่วยเหลือแก พี่ก็เลยส่งไปที่รายการนี้ รายการนี้ก็ได้ตอบกลับมาเพื่อมาช่วยเหลือคุณตา
ตอนนี้ชีวิตของคุณตากับลูกชายลำบากเหลือเกิน ไม่มีเงินแม้แต่จะพาตัวเองหรือลูกชายไปหาหมอ ที่สำคัญอายุของคุณตาก็มากขึ้นทุกวัน ยังไม่รู้ว่าชะตาชีวิตของเขาและลูกชายจะเป็นอย่างไรต่อไป ช่วงหน้าเราจะเดินทางไปตามหาครอบครัวของคุณไพโรจน์เพื่อช่วยเหลือและให้กำลังใจครอบครัวของเขากันครับ เรื่องราวของคุณตาไพโรจน์และลูกชายที่พิการถูกส่งเข้ามาโดยเพื่อนบ้านให้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนื่องจากเพื่อนบ้านสงสารเห็นใจในความลำบากของคุณตา ซึ่งตอนนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอบางบ่อแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาบ้านของคุณไพโรจน์กันครับ
ถามเลย
คุณตาไพโรจน์อยู่ตรงไหน ฮะ อ๋อเลยอีกซอยหนึ่งใช่ไหมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หลังนี้แน่นะ
อืม
สวัสดีครับ โอ้
ครับสวัสดีครับ
โหอยู่ทั้งสองคน เฮ้ยทำไมมันมืดจังเลยลุงไม่เปิดไฟเปิดอะไรเหรอ
ไม่ได้เปิดครับ
ไฟไม่มีหรือว่ายังไงมีแต่
มีแต
ประห่ยัด
ประหยัดไว้หน่อย
อ๋อตาเสียข้างหนึ่งเหรอ
เสียครับ
นานเนี่ยครับเนี่ย
นี่เสียมานานแล้ว
เหรอ
ยังเป็นหนุ่มๆอยู่
นี่คือคุณพ่อ
ใช่ครับ
นี่ลูก
ครับ
มันเป็นอะไรพ่ออะไรยังไงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ
โดนทำร้ายร่างกายเนี่ยครับ
เดินไม่ได้เลย
หมายถึงมีเรื่องมีราวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมคุยเดี๋ยวพอไปนั่งคุยข้างนอกดีกว่ามันอบอ้าวมากเลยแล้วมืดด้วย
อืม
ในที่สุดเราก็ตามมาเจอห้องเช่าของคุณตาและลูกชาย ซึ่งดูแล้วเริ่มเก่าและผุพังเดี๋ยวเราไปพูดคุยดูว่าจะหาทางช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไร
คุณลุงไพโรจน์ครับอยาก
ครับผม
ทราบนิดนึงว่าก่อนที่จะมาลำบากมากขนาดเนี้ย คุณลุงไพโรจน์ทำงานอะไรมาแล้ว ที่บ้านน่ะอยู่กันกี่คน
ผมเป็นรปภ.อยู่
เมื่อก่อนเป็นรปภ.
ครับผม
ครอบครัวของลุงเนี่ยมีอยู่กันกี่คนและลูกกี่คน
ทั้งหมด5คนมีลูก
แล้วตอนนี้ไปไหนหมดครับ
ตอนนี้ผู้หญิงก็ตาย ผู้ชายก็ตาย ก็เหลือคนสุดท้อง
คนเดียว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายคนสุดท้องของเรา
โดนทำร้ายลุมทำร้ายลูกชายผม
แล้วทุกวันนี้ยังจับได้ไหมคนที่ทำร้ายจับได้ไหม
จับไม่ได้
ก็คือเขาเดินไปไหนไม่ได้
ไปไหนไม่ได้
กี่เดือนแล้วครับที่ผ่านมาเนี่ย
6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่า
ก่อนหน้านี้ลูกชายของลุงทำอาชีพอะไรทำงานอะไร
เก็บของเก่าขาย
พวกพลาสติกขายเป็นอาชีพแล้วลุงทำอะไรตอนนั้น
ครับ ผมเป็นรปภ.อยู่ครับ
รปภ.ตอนนั้นก็เป็นรปภ.รปภ.นี่ แล้วทุกวันนี้เป็นอยู่ไหม
จบ
จบเพราะ
สั่งพักงาน
ก็คือหมายว่าตอนนี้ตกงานอยู่
ครับผม
กี่เดือนแล้วครับ
ก็ตั้งแต่ธันวา
ธันวา
แล้วตาข้างซ้ายนี่เป็นอะไรถึงได้
อันนี้
มองไม่เห็น
งานเหมา ตีสกัด
อ๋อเจาะเอาใช้นี่เจาะสกัดพวกหินเนี่ยพวกปูน
มันแตก
แต่กระเด็นเข้าตา
ครับผมครับ
นี่เป็นเหตุผลหรือว่าสาเหตุที่ทำให้ทุกวันนี้เราลำบากใช่ไหมแต่เราโดนพักงานใช่ไหมมันก็เลยลำบาก
ก็ลำบากด้วย
เห็นบอกว่าแม้แต่ ค่าไฟ ค่าอะไรนี่เรายังไม่มีจ่ายเขาเลย
ครับผม
ยังติดเขาไว้เลย
ครับ
เลยต้องทุกวันนี้เมื่อกี้ผมเข้าไปแม้แต่ไฟก็ต้องปิดพัดลมก็ต้องปิดเงี้ย
ครับ
แล้วเงินช่วงนี้ ลุงไปหามาจากไหนถึงอยู่ประคองชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้กับลูกชาย
ก็ มีคนใจดี
ครับ
ช่วยให้ผมไม่อดตาย
ไม่อดตาย
เขาทำมาช่วยยังไงฮะ
มีข้าวสาร ปลากระป๋อง
อ๋อพวกข้าวสารอาหารแห้งเอามาให้เรา
ครับผม เอามา
รู้จักกันไหมเขารู้จักกับคุณลุงไหม
ไม่เคยรู้จักใครเลย
ไม่เคยรู้จักเขาเอามาให้ด้วยความที่เขาสงสาร
สงสาร คือ
แล้วเงินเนี่ยคุณลุงได้มาออกรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังเนี่ย เขียนจดหมายไปเองหรือว่าใครเขียนให้หรืออะไรยังไง
มีคน
คนนั้นที่มาช่วยลุงเนี้ยเป็นคนออกเขาเขียนให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีใจไหม
โอ้โห กราบเท้าได้ผมจะ นั่นเลย
โอ้โห
จะทำเลย
แล้วทุกวันนี้ ข้าวปลาอาหารดูแลกันยังไง
มีคนแนะนำผม
ครับ
ลุง ไปวัดดิ
แล้วก็เอามากินกับลูก
ครับผม
ได้ข่าวว่ามันลำบากมากที่จะพาลูกเนี่ยไปหาหมอหาอะไรเนี่ยทำยังไง
โอ้ยมากเลย
แล้วยังไง
ผมต้องวิ่งเต้น ขอความช่วยเหลือจาก ผู้ใหญ่บ้านมั่งอบต.
อสม.
อสม.
ถ้าวันหนึ่งคุณลุงเกิดเป็นอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ลูกที่อยู่
ใครจะดูแล
เขายอมสละ
ครับ
ตั้งแต่เท้ายันหัวเข่าเนี่ยเขายอมสละ เพื่อจะให้เขา ทำมาหากินอยู่ได้
โอ้โหเขาวางแผนขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาคิด แล้ววันนี้ลุงได้เงินก้อนหนึ่งเนี่ย ลุงจะไปทำอะไร
เอารถของผม ต่อซาเล้ง
เพื่อไปเก็บของเก่า
ครับผม
อ๋อ
คือลูกก็ไปได้ ผมก็ขี่
นี่ดีนะผมชอบนะ คือพยายามที่จะหาอะไรต่างๆช่วยเหลือตัวเองไม่ให้คนอื่นเดือดร้อนนี่สุดยอดมาก
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมอบทุนทรัพย์ให้กับคุณลุงไพโรจน์ 10,000 บาทเอาไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ต่อไปครับ
พร้อมด้วยถุงยังชีพ1 ถุงนะครับเอาไว้บรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นนะครับคุณลุงครับ
พี่ไพโรจน์
ครับผม
ถึงแม้ว่าจะอายุมากนะครับแต่เขายังเป็นเสาหลักของครอบครัวอยู่นะครับแล้วก็ ดูแลลูกชายอย่างดี
ครับ
และไม่เคยปริปากขอความช่วยเหลือจากใครเลย
สังคมที่ดีนะครับต้องเป็นแบบนี้ครับคอยสังเกตการคอยช่วยเหลือกันนะครับไม่แน่นะครับวันนี้เราอาจจะมีกำลังหรือว่าไม่ต้องการความช่วยเหลือแต่วันข้างหน้าใครจะไปรู้เราอาจจะไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นก็ได้นะครับ สังคมทุกวันนี้ถ้ามีการช่วยเหลือกันเอื้อเฟื้อกันเมตตากัน มันก็มีทางออกเสมอครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเวลาหมดลงแล้วนะครับเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมากครับลุง
บสวัสดีครับ
ลุงขอขอบคุณรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้มาช่วยเหลือครอบครัวของลุงเงินก้อนนี้ลุงจะเก็บไว้กินไว้ใช้และพาลูกชายไปหาหมอขอบคุณมากๆครับ
การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คน ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืนไปกับพวกเราเพราะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเชื่อว่าการส่งต่อความสุขสร้างสังคมที่มีความสุข รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.